มาแล้วครับ เจ้าของเสียงเพลง สอนพระรามเลยสี่ล้านวิวไปแล้ว เสียงตบมือต้องดังหน่อย มาแล้วครับพระเอกศรรามเอกราชลูกท่าเรือ เจ้าของเสียงเพลง สอนพระราม เพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอรำละครจบไปแล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับเดือนนี้รายการศึก สิบสองราศี ครับฝากติดตามพระเอกของเราด้วยนะจากนี้
ครับผม
พบกับพระเอกศรรามและดาวตลกน้องฟิว
แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด มีนานี้รายการก็มาดีครับ
โอ้โหย
ทางช่องเวิร์คพอยต์ฝากไว้ด้วยครับ อันนี้สื่อจากช่องไหนครับเนี่ย
ผม ขอ กราบ งาม จากสอนรามเหมือนลูกหลาน ไหว้ พี่น้อง ไหว้ เจ้าของงาน สอนรามนาน จะมาเล่น แสดงดี โปรดชมด้วย นึกว่าช่วย ให้ผมดี ถ้าหากแสดงเต็มที่ ก็ช่วยชี้ ให้เห็น ถ้าบกพร่องท่านต้องเตือน พี่น้องเสมือน พ่อแม่ ถ้าหากแบงอ่อนอ่อนแอ ก็ จงดูแล อย่าเว้น ถือ ว่าเป็นบุญ ให้หนุนตัก หวังเป็นที่พัก ร่มเย็น
ถูกใจพี่น้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพระเอกของเราครับ
ครับ
กราบขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
จะขอร้องก่อนหวานๆหน่อยหัวหน้า
อะไรเบล
สิบนิ้วนอบน้อมพร้อมคำนับ ก่อนอื่น ขอกราบโอ๊ย
ทำไมอ่ะ
ยานเป็นหนังกระติกเลยผมร้องไม่ได้หรอก
<laughs>
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขามานั่งดูแบบให้มันเร็วทันใจไวทันตาหน่อย
อ่ากระชับกระชับหน่อย
เออ เอาแบบกระชับหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านที่มาดู
คุณแม่ราตรีนะครับ
แกไม่มีบ้านอยู่กันหรือไง มานั่งมองฉันกันทำไม ให้สุขวิไลเลิงหน้าแกมานั่งกันเป็นแถวแถวไม่กินข้าวกันมาแล้วหรือยัง คนดูที่นี่สวยจังกินข้าวมาหรือยังแม่จ๋าหากยังไม่ได้กินกลับบ้านไปกินก่อนก็ได้ลิเกเริ่มอะไรแม่ค่อยมา
อ้าว ไม่เอาหรือไงรางวัลน่ะ
จะเรียกให้ตำรวจลงให้หมด กูจะบ้าอะไรเคาะอะไรขนาดนั้น
เออจะตรวจคนตีหรือตรวจคนร้องก่อนดีเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ลาตีนะครับแม่ลาตีเต็มรักจำได้ขอบคุณครับแม่วันหน้าวันนี้ผมขับรถมาแต่ว่าขากลับผมไม่ต้องขับแล้วผมจะบิน
เอ้า จะบินกลับ
ครับผม
ทำไมล่ะ
นี่ไงหัวหน้าไม่เห็นไงแบงค์ปีกเนี่ย แม่อยู่ปทุม มาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วกลัวไม่มีที่นั่งแกก็มาจองเก้าอี้แกบอกลูกเบลมาถึงเมื่อไหร่โทรหาแม่
อืม ดีเลย
โทรไปเมื่อตอนประมาณหกโมงนิดๆจะทุ่มแล้วแม่บอกเดี๋ยวมาไปดูงูก่อน
อืม อืม
ตอนนี้ไอ้เบลออกแล้วยังไม่มาเลยสงสัยงูเหลือมเขมือบไปแล้วมั้งป่านนี้ ตรงนี้เนี่ย
แล้วไม่โทรถามแม่เขาล่ะ
อ่าเดี๋ยวมานะรางวัล
แม่ไม่รับสายแล้วตอนนี้ขอบคุณครับ
เออเผื่อโทรศัพท์แม่เขาอยู่ข้างนอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับของกินพร้อมเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุขพี่ถามจริงห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม อืม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่
ขอบคุณนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
หัวหน้าของขายเยอะเนาะของน่ากิน
ว่าไง ของน่ากินทั้งนั้นเลยแต่ว่านี่มาถึงสองทุ่มกว่าแล้วเลยไม่มีเวลาเดินเลยเบล
ครับ ใช่หัวหน้าไปธุระมาผมรู้ไงผมก็เป็นห่วงอยู่
อืม
ผมก็ไปหาของกินให้หัวหน้าผมรู้ว่าหัวหน้าชอบกินไก่ย่าง
เออรู้ใจจังเลยเนี่ย
ผมก็เดินไปหาไก่ย่างมาทีนี้ผมก็ถามเลยแม่ค้าไก่ย่างตัวหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่เขาบอกร้อยห้าสิบมันแพงเกินไปเราคนไทยเราต้องต่อหัวหน้าผมก็ขอต่อเลยแม่ค้าร้อยหนึ่งได้ไหมเขาบอกไม่ได้หรอกขาดทุน
อืม
เราก็บอกเออไม่ได้ก็ไม่เอาเดี๋ยวไปเอาร้านหน้าเขาบอกเอองั้นเอาไปเลยร้อยบาทขาดตัว
อ๋อ
ซื้อมาให้หัวหน้าเลย
เขาอยากขายให้เราไง
พอถึงโรงลิเกเปิดถุงดูไม่กล้ากินเลยหัวหน้า
อ่ะก็แล้วก็รอกินอยู่ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ร้อยบาทขาดตัวผายเปิดมามีแต่ปีกกับคอ ตัวไม่อยู่แล้วหัวหน้า
ไม่เป็นไร
นี่เดี๋ยวจะกินอันนี้เนี่ย
เหลือแค่ปีกก็กิน
คนหิวเนาะถวายบังคมฝ่าบาท
เจริญสุขเถอะ
พุทธเจ้าข้า
ข้าพเจ้าสอนสิงห์สายเลือดของเสด็จพ่อเทพรังสรรค์
พุทธเจ้าข้า
และเสด็จแม่พิมณี มีพระเชษฐาให้นามว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ทุกวันนี้นะกลุ้มใจเหลือเกิน
เรื่องอะไรเราฝ่าบาท
ก็เรื่องพี่ชายไงเสด็จพี่สุภสิทธิ์อีกไม่นานเนี่ยจะต้องขึ้นครองราชย์แล้ว
พุทธเจ้าข้า
ไม่เคยที่จะสนใจฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเลยเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองแผ่นดินเขาต้องเก่งทั้งเพลงดาบเพลงทวน
อันนี้เรื่องจริง
แต่ทุกวันนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์วันๆเอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งเราเกรงว่าถ้าเสด็จพี่ได้ขึ้นครองราชย์ขึ้นมาทหารน้อยใหญ่เนี่ยจะไม่เคารพนับถือในตัวเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ขอเดชะฝ่าบาททุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฝ่าบาทไม่ต้องโทษใครเลยต้องโทษตัวของพระองค์ท่านเองก็เพราะว่าพระองค์ท่านไปเอาพระพี่เลี้ยงมาดูแลองค์สุภสิทธิ์แต่กลับไปเอาไอ้เปียกมาดูแลเนี่ยไอ้เปียกน่ะตัวกระตุ้งกระติ้งเลยพระเจ้าข้า
นี่ พอพูดถึงไอ้เปียกเนี่ยนะยังเจ็บใจไม่หายเลย มันเป็นไปได้ยังไงเราอุตส่าห์ไปคัดเลือกทหารด้วยตัวเองเห็นว่าไอ้เปียกเนี่ยฝีมือเพลงดาบเพลงทวนมันดีใช้ได้เลยนะ
พระเจ้าข้า
ก็ตั้งใจว่าจะให้ไอ้เปียกเนี่ยมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่สุภสิทธิ์เป็นทหารคู่ใจไปเลย
ก็เพราะมันเก่งไง
แต่ดูทุกวันนี้สิ
เป็นไงเล่า
พากันแต่งหน้าทาปากทาเล็บนุ่งกระโปรงกันเลอะเทอะใหญ่โตนะเนี่ย
ไม่ได้นะพระเจ้าข้าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้องค์สุภสิทธิ์เสียคนแน่วันนี้หัวเด็ดตีนขาดยังไงต้องลงไปตักเตือน
อืม
ด้วยความหวังดีของกระหม่อมชั้นมหาดเล็กสอนราม
ต้องไป
เขาเนี่ย
เราก็เออเห็นเว้นไปบ้างสองวันไม่ได้เล่นจะเปลี่ยนชื่อบ้างเนี่ยเบล
เว้นไปสองคืนคิดถึงแทบตายนอนผวาถึงอีดงเลยอะ ไม่ได้นะห้ามขาดต้องเล่นทุกคืน
นี่แล้วใจชื่อสอนรามอีกแล้ว
สอนราม
ไม่เปลี่ยนบ้างอะ
อุ้ยเปลี่ยนไม่ได้หรอกหัวหน้าชื่อนี้ดีทุกคนเนี่ย
ชื่อสอนรามนี่ดีเหรอ
จริงๆดีทุกคน
รู้ได้ยังไงว่าดี
ถ้าไม่ดีจริงผมจะมาเกาะกินอยู่อย่างนี้เหรอ
แหมพูดเหมือนเป็นหมัดเลยนะ
หัวหน้าก็พูดไปถ้าผมเป็นหมัดแล้วหัวหน้าเป็นอะไรเลยทีเนี้ย เพนกวิน
แหมเดี๋ยวก็แง่งๆทั้ง
ไม่ได้
นี่วันนี้ตั้งใจนะ
พระเจ้าข้า
จะลงไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์เราสอนสิงห์น่ะจะไปสอนเพลงดาบเพลงทวนด้วยตัวเองเลยและถ้าหากว่าวันนี้นะเสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่ยอมทำตามคำสั่งแล้วก็จะต้องได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
พระเจ้าข้า พระเจ้าข้าฟาบาท
เดี๋ยวไปจัดการให้เปียกมันด้วยนะรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าข้า
ชมบทบาทไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำนะครับจาก พระเอกผู้นำทีมงาน
เดี๋ยวก็หม่อมฉันตามไปดูแล
ศรรามมีความอบอุ่น ขอบคุณ ที่ช่วยสืบสาน กราบลงตรงกลางใจท่าน ที่เชียร์กัน มานานนับปี
หลบ
ท่านมา จากถิ่นทั่วแดน ผมแสนปราบปลื้มยินดี ขอบคุณ ที่ยังปราณี
ขอบคุณครับ
กราบอีกที่ตรงที่ วางใจ
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกศรรามเอกราชครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เสียงปรบมือและเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับพระเอกศรรามและก็น้องเบลนะครับ เหตุการณ์ในท้องเรื่อง สาปซ่อนรักจะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปจะมาพี่น้อง พบกับพระเอกที่ชอบ ตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอ็ดเพชรดารา รับฟังเสียงร้องก่อนเห็นตัวเป็นๆ
อี แก้ว ปิงกา
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาส
ขายวัด มาเวอร์
เฮ้ย
ได้กินแล้วจะต้องเฮิงเฮอรสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย
เสียงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เจนิดน้องอินอาลุงขอบปลาร้าน้องจ่าพี่จ่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ สวัสดีค่ะ อี แก้ว ปิงกา ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แต่อีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไหมซื้อไหมนี่แกเลี้ยงซื้อไหมแท้ไหมยังไม่อันซื้อไหมซื้อไหมนี่แกบ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมาช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ ไป สุดยอดครับ อี แก้ว ปิงกา ขายดิบขายดี ชื่อกระชอตตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง พี่แก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิ ซื้อไหมซื้อไหมนี่แกเลี้ยงซื้อไหมแท้ไหมยังไม่อันซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง
องค์ราชธิดา สุภสิทธิ์
รับรางวัลก่อนธิดาสุภสิทธิ์
อยากใช้ ชีวิตเป็นหญิง
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
สวยสดใส ไปทุกสิ่ง ความสวยไม่นิ่ง เหล่านี้ สัญญกรรมเมื่อไหร่ ผู้ชายคงร้อนลุมจะไปประกวดมิสแกรนด์ปทุมธานี
โอ้โห
ประกวดมิสแกรนด์
บาสรับรางวัล
อ่า ครับ โอ้ยนวดทางนู้นด้วยนะแองจี้เห็นไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะที่มีรางวัลน้ำใจให้เอ็งกี้สุภสิทธิ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ทางนู้นมาทางนู้นมาแล้วนะแองจี้เห็นไหม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอลานิดหนึ่งครับ
ไม่เอาเนื้อค่ะเอาน้ำหน่อยเดียว ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้โหเนี่ยครับ
ขอบคุณแม่เมย์นะคะ
เมื่อกี้น้องเอสยังเป็นลิเกเลยตอนนี้เป็นหมอลำไปแล้ว
ไม่ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือความรักนะครับ กำลังใจนะครับมอบให้กับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พระเอกของเรานะครับกราบขอบคุณอย่าง
ขอบคุณนะคะ
อีจี้เดี๋ยวก่อน
สูงเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
โอ้
นี่มึงจะบินไปไหนเนี่ยฮะ
นี่ คือฉันฉันเกิด
โอ้โห
โอ้ได้ปีกด้วยเธอ
มาฉันก็เพิ่งเคยได้เนี่ยเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยถือเธอ
ขอลานิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ดอกทานตะวันแป๊บ้นึงเธอ
โอ ย
โอ้ได้ปีกด้วยเธอ
ขอบคุณนะครับ
แจ๋วเลยแจ๋วเลยเงี้ย
แจ๋วแจ๋วเลยค่ะแป๊บนึงใครคะ เนี่ยเอ็งจี้เหรอได้ค่ะอันนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ถือของมึงก่อนกูไปเอาตังค์แป๊บนึง เฮ้ยกูทำมาหากินบ้างสิ
แองจี้เดี๋ยว
เอออีนี่นี่
กูเดินไม่ได้แล้วทีเนี้ย
โอ้
แป๊บนึงขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ อะไรนี่ยัดใส่นมหนูเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ได้ค่ะคุณพี่ขาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่คะหน้าอยู่หนูอยู่นี่ไม่ใช่ข้างล่างค่ะ ซูมตรงไหนกันแน่ไม่ไม่ไม่มาเดี๋ยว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 ถ่ายให้ค่ะ
โอ้โห แองจี้
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเธออ่ะพี่ยิ้มนะ
เฮ้ยฉันมีฉันมีฉันได้ด้วยนะ
ได้ได้ได้
ขอบคุณนะครับ
ยิ้มยิ้มนะอ่ะพี่ยิ้มนะข้างหน้ายิ้มตรงกลางยิ้มข้างหลังชู mini heart นะคะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับโอ้แจ๋วเลย
มันถ่ายไปยังคุณพี่ขาอ๋อถ่ายแล้วถ่ายแล้วขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเอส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 รับรางวัลด้วยขอบคุณค่ะ
ฉันกำลังแอคอยู่เนี่ย
คนเยอะขอบคุณมากๆนะคะที่มีรางวัลน้ำใจค่ะขอบคุณค่ะ
ไปตรงไหนล่ะทีเนี้ยโอ้โหลำบากเลยกู
ขอบคุณนะคะ
เออจะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
นี่ปีกมึงจะแทงตากูแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรางวัลนะครับมอบกับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เล็กๆแล้วก็น้อง
นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ใหญ่นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับอ๋ออ๋อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะเดี๋ยวตอนเลิกไว้ถ่ายกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปถ่ายให้ตอนเลิกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะอุ้ยคนดูหนาแน่นมากเธอ
ค่ะ
อะไรคะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครว่ากูเหมือนลิงวะเฮ้ย
ไม่ไม่มี เดี๋ยวฉันไปรับสตางค์ก่อน
หูแว่วๆขอขอบคุณอย่างสูงนะคะที่มีรางวัลน้ำใจ ให้กับกระเทยสองตน
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะคะโหกำลังใจหนาแน่นมากเลยคนดูก็เยอะไปหมดเลยขายเก้าอี้หมดเลยโหหนาแน่นมากเลยนะ
ครับ
แล้วบนศาลานะเก้าอี้ตัวเท่าไหร่อะเธอ วี ไอ พี เลยเนอะ
เออแองจี้ปีนี้ได้สวยวันสวยคืนเลยเราเนี่ย
เอาไม่ได้หรอกคนเราเกิดมาจะหยุดสวยฝ่าบาทจะไปหยุดสวยไม่ได้
เหรอ
ได้โหลดมากเลยฝ่าบาทได้ปีกด้วยเธอ อ่ะนั่งดีๆ
จะถ้า ถ้าลมแรงๆกูตายเลยเนี่ยหงายท้อง
แองจี้
เพคะ
ฉันสวยไหม
สวยมากฝ่าบาทวันนี้สวยสะพรึงมากเลยแต่อยากจะบอกว่าการสวยเนี่ยคนเรามันต้องเกิดจากการศัลยกรรมด้วย
ดี ทำไงอ่ะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งถูกไหมคะ
ถูก
ไอ้ผมฉันเนี่ยกะว่าจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งกะว่าจะไปทำศัลยกรรมเพิ่ม
เออการศัลยกรรมเนี่ยทำเมื่อไหร่ก็สวยเมื่อนั้นแหละ
ใช่กะว่าจะไปทำหน้าทำนมที่ยันฮีอะไรประมาณนี้แหละ
เออดีเลยทำหน้าทำนมเออว่าแต่เธอจะทำแค่หน้าแค่นมเหรอ
อ้าวก็บอกแล้วไงว่าทำยันฮี
ก็รู้แล้วว่าทำยันทีน่ะเธอจะทำแค่หน้าแค่นมเหรอ
เอ๊ะป่าป่านี่ไม่เข้าใจเหรอก็บอกแล้วว่าทำยันฮี มันไม่ได้ใช้งานอะไรก็ตัดมันออกไปบ้าง
แองจี้เสียดายของ
ไม่ต้องเสียดายหรอกมันไม่ได้ใช้อะไรนี่พูดถึงนี่อยากจะบอกว่า
ถึงแล้ว
นี่เราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยสะพรึงมากต้องไปหาผู้ชมผู้ชายกินมั่งนะ
เดี๋ยวค่อยเข้าไป
ดี
ป่าป่า
ฉันก็อยากไปอยู่เนี่ย
ฝ่าบาทอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เข้าไปไม่ได้ ไม่เห็นไงนะช่างกิจกับลุงพลก็คุยกันอยู่
เฮ้ย ผลพ่อมึงสิ
มึงได้ยินได้ไงเนี่ย
หูกูดี
ไม่ใช่ช่างกิจกับลุงพลที่ไหน
เออเอาสวยอย่างงี้
แล้วใครอ่ะ
อันนี้มันช่างกิจกับน้องพร
นี่รูปร่างอีพรเนี่ย
นี่เดี๋ยวตบปีกกระจายเลยพวกเดียวกันเธอ
บาท
จะมาอามกันเองได้ไงล่ะ
นี่ตำหนักเสด็จพี่สุภสิทธิ์
พระเจ้าค่ะ
เออมาช่างกิจ
นี่ฝ่าบาทหม่อมฉันจะมีเรื่องจะกราบทูลนะวันนี้จะชวนไปดูผู้ชาย
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ถวายพระโคมไม่ยอมฝ่าบาท
โอ้ยโอ้ยอีพร
โอ้ตัว
อีพรวันนี้มึง
ปกติต้องนั่งข้างล่าง
โอ้ยเต็มที่เลยนะวันนี้
ไม่รู้
มึงไปนู่นเลย
อะไรมึงมาทำอะไรกันเนี่ย
ทุเรศ
เขามาเตือนพี่เขา
เตือนอะไร
สุดยอดมีปีกด้วย
จันนะ
นี่ใช่ใช่
ร้อนจัง
ใช่ร้านนี่ป่ะร้อยบาทขาดตัวน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นไก่ย่าง
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไก่ย่างนะยะ
มึงยังไงเนี่ยไอ้เปียก
เปียกพ่อมึงสิ
จะชื่อมึงอ่ะ
กูชื่อแองจี้
เฮ้ยมองไปมองมารูปร่างสวยเหมือนกันนะมึงเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
อยากเป็นมิสแกรนด์เปล่า
กูก็อยากไปประกวดนะกูสวยเข้าตาไหมล่ะ
เอางี้ก่อนประกวดมันต้องซ้อมก่อนไหนมึงลองแนะนำตัวดิมิสแกรนด์
อันนี้ที่นี่ที่ไหนวัดไผ่ฟ้า
วัดไผ่ฟ้าปทุมธานี
โอเค สวัสดีค่ะแองจี้มิสแกรนด์ไผ่ฟ้า โอ้เงียบหน้าใจหายเลย ไม่มีใครเชียร์กูเลยวันนี้
เขา เขากำลังตื่นเต้นอยู่
ยื่นไม้ให้เขา
อ๋ออีกเที่ยวนะอีกเที่ยวนะคะทุกคนนะ
อ่ะเดี๋ยว
พร้อมนะคะโอ้ดูหน้าแล้วไม่น่าจะพร้อมกันเลยอะ
เขากำลังทำใจอยู่มึงลองดู
พร้อม สวัสดีค่ะแองจี้มิสแกรนด์ปทุมธานี
โอ้โห มึงเห็นไหมนะยายเขายังช่วยมึงเลย เขารักมึงขนาดไหน
อย่าอามอย่าอามเขารักกู
เขารักมึงมิสแกรนด์ปทุมธานีครับ
ค่ะ
ผมขอถามคำถามคุณคุณตอบผมได้หรือไม่
ได้ค่ะ
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามใครร้อง
สอนรามมันอีกล่ะ
กูร้อง เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามใครร้อง
มึงร้อง
สอนรามร้อง เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระราม
มึงร้องและสอนรามร้อง
กูจะถามว่าใครแต่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลครับ
นี่เขามีลิเกประชันกันเหรอเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
คณะอะไรเนี่ยร้องราวดวงเดือนด้วย
ไม่รู้ ไม่มีใครฟังแล้วนะทีเนี้ย
ขอบคุณครับ
มึงมายุ่งกูทำไมอย่ามาทำร้ายกู
เลิกเป็นกระเทยซะเลิกเป็นกระเทย
กูไม่เลิกของใครอ่ะ
ของมึงนั่นแหละ
มึงขี้ขโมยเหรอ
กูเก็บให้
กูไม่เลิก
ฉลาดฉลาดหรือเปล่ามึงไอ้ยิงโง่
ใครโง่
มึงอ่ะ
กูไม่ได้โง่กูพอฉลาดอยู่
นับหนึ่งถึงสิบไม่ได้ลงสิบ
อ่ะมาสิ
โดนตี
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ แป๊บหนึ่ง
เอาไหม
กูขอขึ้นมั่ง
อ่ะมึงขึ้นมาสามสี่ห้า
หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
โง่
แป๊บหนึ่งช้าๆนะ
อ่ะ
หนึ่ง
สาม
สองมึงหายไปไหนสองมึงหายไปไหน
ทำไมกูต้องนับสองอ่ะ
มึงต้องนับสองดิ
นับสองไม่ได้
มึงต้องนับสองไม่งั้นมึงจะลงสิบยังไงล่ะ
ลงสิบลงสิบ โง่ อีโง่เลิกไปกระเทยซะ
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
ไอ้ชาวบ้านมันไม่เลิกอ่ะ
ไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมัน
อ้าว เป็นกันทั้งเมืองแล้วมั้ง
เนี่ยสอนสิงห์เข้ามาทำไมเนี่ย
เอ้ากระหม่อมฉันจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่ไงพี่ค่ะ
โอ๊ย บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าฉันไม่ซ้อมหรอกจะทำเล็บมาแพงอย่ะ
นี่เลยรับดาบไปเลย
รับไม่ได้
กระหม่อมฉันจะสอนให้
โอ๊ยสอนอะไร
บอกว่าให้รับดาบ
ไม่เอาเดี๋ยวมันแหลม
รับดาบ
เอาไป จะมากลัวอะไรเราไหมอันนี้เอา
โอ้โห มึงบ้าไงเอาอะไรมายัดปากกูดิอีห่าอุ้ยเหม็น
ปากมึงนั่นแหละ
ใครไปขี้รถ
เสด็จพี่
เลิกเลยไปกันเลย
กูไม่เลิก
กระหม่อมฉันจะสอนให้
สอนอะไร
จะยอมซ้อมไหมเพลงดาบเพลงทวนเนี่ยพี่ค่ะ
ไม่เอา
เสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชนะ
ขึ้นของราชเธอก็ขึ้นของราชแทนไปเลยไม่ยอม
จะยอมไม่ยอม ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
เอาแล้ว
แล้วจะปรำ
ไม่ได้จะมาป้องมาป้องอะไรป้องอะไรกันนักหนาป้องอะไรนะทุกวันเนี่ยว่าไงเป็นไปยังไงกัน
ให้นำใจ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
เบล
เฮ้ย
ไอ้เบล ไอ้เบลอย่าดึงกางเกงใน
เฮ้ย
ไอ้ขนมกู
ไอ้เบล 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 มึงกำลังไอ้เบล มึงหยุดดิ
โอ้โห
มึงบ้าปะเนี่ยมึงมาทำอะไรกูเนี่ยอีเวล
รำคาญ
ไอ้ห่ามึงจะมาผูกคอตายให้ลูกกูเนี่ย
ไม่ใช่
ที่ผายเหมือนคนผูกคอตายยืนตาปิ้น
อีน่า
มันกัดไม่ถูกนะเนี่ย
ได้ยังไงล่ะมึงน่ะแทงเข้าไปมิดดำไม่รู้สึกเลยไง
เฮ้ยทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยวะหรือว่าตูดกูเป็นอัมพฤกษ์
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยจริงๆนะกูไม่รู้สึกเลย
เขาเรียกว่าคนมีประสบการณ์
อ้าวมันก็ต้องมีกันบ้างแหละคนเรา
เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
ใหม่ๆนะแบบว่ากูอ่ะจะตดดังฟี
ใหม่ๆตดดังฟิว
ใช่
เดี๋ยวนี้
ป๊อ
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
สอนสิง
แล้วจะปรำให้นำใจ
อย่าทำแบบนี้นะ
ลากเข้ามา ดึงขาไว้ สอนสิงกับอีถั่วดำ
นี่เป็นพี่นะเนี่ย
ไม่ยอมใช่ไหม
เอา เย้ เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เอาแล้ว เฮ้ยตายแน่ โดนพระเอกสอนราม กระทำชำเราเอา เฮ้ย ไปด้วยเฮ้ยโอ้โหนี่ตายแล้วก็คงเกงหลุดหมดแล้ว เฮ้ย เอา ไอ้นี่เดินไม่ไหวแล้ว โอ้ เฮ้ย ย้อนกลับมาทางด้าน พระองค์ท่านเทพรังสรรค์และพระมเหสี
อ้าว
เอาเฮ้ยนี่ไปไปไหนด้วยเฮ้ย